มาที่ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์เพื่อคุณภาพชีวิตหมูไส้เดือนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันนี้อะไรบ้าง อันนี้อะไรบ้างครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นมูลไส้เดือนค่ะ
ครับ
อ่าผลิตเองนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ค่ะจากชุมชน
อ๋อ ที่เขาที่ว่าเขาไปเรียนกระทรวงเกษตรกันก็เพื่อไปไปเพาะมูลไส้เดือนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เราเราสอนด้วยนะคะ
<laughs>
สอนเลี้ยงด้วยนะคะ
อ๋อสอนเลี้ยงด้วยนี่นี่นี่มูลแบบนี้นะอ่ะมาดูมาดูดูนี่ใกล้ใกล้ใกล้
มาดูใกล้ๆเลย
นะครับนี่นี่ มีมีตัวไส้เดือนไหม
มีครับ
เฮ้ย
เราเป็นไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ
อันนี้กินได้ไหม
ลองดูได้นะครับ ชิมได้นะครับ
ได้อืม
อ่า
เออ <laughs> ผมคิด
แค่เห็นก็เสียว
ไม่ผมคิดว่าปลากินได้คนมันน่าจะกินได้นะ
จริงๆอ่า ถ้าเป็นประเทศจีนนะครับ เขาเอาไปทำเป็นยาครับ แต่แต่ที่ไม่ได้ไทยเลยนะ
<laughs> มีคนลุ้นด้วยมีคนลุ้นด้วยมึงจะกินจริงเหรอ
ครับผม
<laughs> มีคนลุ้นผมด้วยนะว่าจะกินหรือเปล่านะเออ
จริงๆเราก็บริการรับสอน
นี่ครับ อันนี้มันดียังไงมันดี
เอ่อเป็นมูลไส้เดือนเนี่ย จริงๆเราก็เลี้ยงด้วยจากขี้วัว ซึ่งเป็นขี้วัวนมนะครับ
ครับ
พอไส้เดือนเขากินเข้าไปแล้วเนี่ย มันผ่านกระบวนการในการย่อยสลาย
อืม
จากขี้วัวกลายเป็นขี้ไส้เดือน ซึ่งในตัวไส้เดือนก็จะมีเมือกที่มี
จุลินทรีย์
อ่า
เพิ่มจุลินทรีย์
มีจุลินทรีย์ครับ เกิดเป็นขี้วัวเนี่ย เราไปใส่ทั้งถุงเลย ต้นไม้ไม่อาจจะตายได้ แต่ถ้าอ่ามูลไส้เดือนเนี่ย เราไปใส่ทั้งถุงเลย ต้นไม้ไม่ตายนะครับแต่
ครับ
มันจะเปลือง
อืม
สังเกตว่าจากขี้วัวล้วนๆนะคะมันจะ
ให้ขี้วัวล้วนๆ
ใช่ขี้วัว
ใช่
อันนี้หยิบมาได้ขี้วัวล้วนๆเลย
ล้วนๆใช่ค่ะ
เป็นขี้ไส้เดือนแล้วครับ
มันกลายเป็น ไม่มีกลิ่นแล้วเห็นไหมคะ
ไม่มีกินเลย
อืมครับยังยังไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีเลย
จากขี้วัวล้วนๆน้องไส้เดือนมันกินจนหมดแล้วค่ะ
ครับ
เออก็ย่อยย่อยสลาย
ใช่ค่ะ
ย่อยย่อยสลายขี้ไปแล้ว
ใช่ค่ะภายในหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งกะละมังก็เลี้ยงสอนเลี้ยงได้เลยไปเรียนที่ฟาร์มสอนฟรีนะคะ
อืม ครับ ครับ โอ้ ครับผม
เราเราเราสอนฟรีครับเป็นศูนย์การเรียนรู้
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอ้าวแนะนำสถานที่ที่สำหรับใครอยากจะเลี้ยงตรงนี้มั่ง
อ่า อยู่ เอ่ออยู่ที่ตาขันนะคะ ชื่อฟาร์มไส้เดือนบ้านสวนบุรษานะคะ สามารถติดต่อได้ตามหน้าเพจหรือ Facebook นะคะทัก inbox มาว่าขอเรียนนะคะ เราจะสอนฟรีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะก็นัดเข้าไปได้เลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมรับเพจ zoom rayong จะขอแวะเข้าไปสัก อี พี หนึ่งไปเรียนรู้
ได้ค่ะยิน
การเรียนรู้ไส้เดือนลงนะให้แฟนเพจ
ยินดีครับ
zoom rayong
ยินดี
ได้รับรู้นี้ได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเลยนะ
ยินดีครับ
ยินดี
อ่าเดี๋ยวผูกมัดจำกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหานะครับ
<laughs> ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับครับ